วันนี้เราอยู่ใน F15C แล้วก็คลิปยาวอีกคลิปเนาะภารกิจของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสกัดกั้นเครื่องบินศัตรูที่เข้ามาในสมรภูมินี้เลยนะครับมาดูรูปนี้นะครับนะก็จะเห็นว่าฝั่งขวานะครับจะเป็นฝั่งของผมแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งรัสเซียเนาะโดยเครื่องบินที่ผมอยู่นะครับก็คือ F15 ที่อยู่ทางขวาสุดของ map เลยนะแล้วก็จะมีเครื่องบินศัตรูนะครับอยู่ซ้ายสุดของ map ประมาณ 3-4 กรุ๊ปเนาะแล้วก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์ปะปนไปด้วยพร้อมกับ SAM ที่ปะปนอยู่ใน map นะครับไปดูกันต่อเลยครับผมก็ตอนนี้ครับในเรดาร์นะครับตรวจเจอเครื่องบินนะครับ4กรุ๊ปเลยเนาะตามนี้เลยอยู่ห่างจากเราไปประมาณ 60 ไมล์นะครับคลิปนี้ไม่ได้ตัดเลยนะครับนะแทบจะไม่ได้ตัดเลยแล้วก็อันนี้ผมเพิ่งมาพากย์ทีหลังนะครับไม่ได้พากย์ในเกมจริงก็ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไปตอนนี้ครับก็เดี๋ยวผมจะพยายามไม่พากย์เยอะนะครับนะเพื่อให้มีอรรถรสในการรับชมมากขึ้นเนาะ เพิ่มแสงฮัทสักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นเลยเลย เอาจริงนะครับ F15C ก็เป็นอะไรที่ง่ายที่จะเริ่มเล่นนะครับเพราะว่าปุ่มที่ใช้มันไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่เนาะแล้วก็เป็นเครื่องบินที่โคตรดีเลยถึงแม้ว่ามันจะใช้คีย์บอร์ดในการเล่นก็ยังสนุกได้นะครับ มีเสียงเตือนนะครับก็น่าจะเป็น RWR แจ้งว่ามี F16 อยู่ทางขวานะครับนะเพราะว่าเราน่าจะบินนำมาละมันก็เลยจะ เห็นว่ามีเรดาร์ส่งมาจากทางด้านหลังเนาะ ก็ตอนนี้ศัตรูก็อยู่ทางขวานะครับนะแล้วก็อยู่ห่างจากเราไปประมาณ40ไมล์นั่นเอง แต่เหมือน มันจะไม่เปิดเรดาร์นะครับนะ มันตั้งใจที่จะให้เรามองไม่เห็นมันผ่าน RWR
4 1 Engaging bandit at bullseye 3 3 0 4 25 at 8,000.
น้ำมันยังเหลือเยอะนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เข้าระยะแล้วนะครับนะแต่ผมก็คงจะยังไม่ยิงเนาะเพราะว่ามันน่าจะอยู่ไกลเกินไปที่จะวางผลได้ ยิงเลยแล้วกันนะครับนะ Fox 3 ก็จะเป็น missile AM 120นะครับ AMRAAM แต่ไม่รู้ AMRAAM อะไรไม่ได้ดูไว้ ก็เลี้ยวออกมาทางขวาเอ้ยทางซ้ายหน่อยนะครับนะแล้วก็ตอนนี้เราไม่ได้มี AWACS นะครับก็เลยไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของแมปเนาะ แล้วผมก็ไม่รู้จะดูไงแล้ว ผมคิดว่าแซมมันน่าจะอยู่ทางขวาเราเนี่ยแหละก็เลยเลี้ยวออกมา
Pontiac 1, Tally Bandit at Bulls 303 for 30 at 5,000.
เรียบร้อยนะครับเหมือนเราจะยิงมันตกไปนะครับไอ้ลำที่เรายิงไปตะกี้ ก็เดี๋ยวผมจะบินหลบกลับไปเพื่อหลบแซมนะครับนะก็เพื่อความปลอดภัยของเครื่องบินแล้วก็ตัวผมเองเนาะ ก็ตอนนี้ครับมีข้าศึกอยู่ทางซ้าย 2-3 กรุ๊ปนะ แล้วก็อยู่ใกล้เราตรงกรุ๊ปหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ไปนะครับ Fox 3 แล้วก็เรียบร้อยครับตกไปแล้ว ระหว่างนี้ก็จะได้ยินไอ้พวกกลุ่ม S16 นะครับ พูดพิกัดอะไรหาศัตรูอะไรไปนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ดูหรอกก็ใช้เรดาร์กับ RWR ดูเอา ตอนนี้ในเรดาร์โผล่มาอีก 4 ลำนะครับนะ ผมก็จะเลี้ยวไปทางซ้าย แล้วก็เตรียมยิงไว้นะ เข้าระยะแล้วนะครับ Fox 3 เอาไปยิงซ้ำกับที่ S16 ยิงไปนะครับ โอ้โห มีทรายเสียเลย เอามันขึ้นว่ามีแซมนะครับนะแซมอยู่แถวๆนี้เนาะผมก็กลัวอยู่เหมือนกันก็เลยจะลองบินไปทางขวาครับ เห็นภูเขาก็จะลองบินไปหลบตรงภูเขาก่อนเนาะ ก็ตอนนี้ช่องเรามี Discord แล้วนะครับนะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยเนาะใครอยากเข้าก็เข้ามาคุยกันได้ครับ แต่ผมก็จะไม่ค่อยออนเท่าไหร่นะ
Engaging bandit at balls 299 445 at 13,000. 4-1 splash bandit at balls 299 445 at 13,000. Bullseye 295 for 44 1. Engaging bandit at bullseye 300 445 at 13,000.
เจอเครื่องบินครับ แต่น่าจะเป็น S16 นะ ถ้าดูจากรูปทรง แล้วก็ตอนนี้มัน
4-1 splash bandit at bullseye 300 445 at 12,000.
เหมือนจะยิง แซมมาครับผมก็เลยจะบินหลบเข้าไปในภูเขาก่อน เหมือนมันจะล็อกผมนะครับ แซมก็พยายามหลบไปก่อน หายไปแล้ว ก็เลี้ยวเข้ามาในร่องเขานี้ครับ น่าจะปลอดภัยอยู่ หลังจากนี้ผมก็จะวางแผนว่าถ้าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวจะเอ้ย โอ้โห เหมือนจะมีปืนต่อต้านอากาศยานอยู่แถวนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมคิดว่าถ้าอยู่ในระยะปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวจะบินขึ้นไปแล้วก็พยายามเอาเรดาร์กวาดหาไปเรื่อยๆนะครับ
301 for 35 at 5,000. 4 1. Splash Bandit at balls 302 445 at 7,000.
จะไป F15 กระจกลายมากครับ คือแบบมองไม่เห็นอะไรเลยซูมเข้าไปเนี่ย อุ้ย มีอะไรยิงมานะครับ น่าจะเป็นกระสุนสีเหลืองๆเอ้ย มีฮออยู่ทางซ้ายนะครับ เพิ่งมองเห็น นี่น่าจะเป็นฮอศัตรูเนาะ มันล็อกได้แล้วมันไม่มีกากบาท เดี๋ยวผมจะบินอ้อมกลับมาแล้วก็ยิงทรายใส่มันนะครับ
4 1. Engaging Bandit at bullseye 303 for 50 at 4,500. Pontiac 1. Tally armor at bulls 294 for 50.
โอเคครับ ล็อกแล้วเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวใช้ แอมแรมมาก่อน Fox 3 ครับ เรียบร้อยครับ Splash อันนั้นน่าจะเป็น F16 ทีมเราเนาะ ตอนนี้แซมไม่ค่อยกลัวแล้วครับ รู้สึกว่ามันยังไม่ยิงมาหาสักที มีฮอเต็มเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นฮอฝั่งเราเนาะ แต่ตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมกำลังจะกลับฐานดีไหม หรือว่าจะวนกลับไปเช็คดี แต่ว่าผมคิดว่าวนกลับไปเช็คดีกว่าเนาะ เพราะว่ายังเหลือ missile อยู่อีก2ลูกหรือ3เนี่ยแหละ เหมือนจะเห็นฮอบินผ่านไปนะครับนะ แต่ผมก็คงต้องเช็คก่อนว่าเป็นฮอเราหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ล็อกแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะแปลว่าน่าจะเป็นฝั่งเรา อันนี้ก็แอบเหลี่ยมเปิดแผนที่นะครับนะ เพราะว่าไม่มี AWACS ก็ไม่รู้จะหาข้อมูลไงเนาะ
มันจะมีข้าศึกเด้งมาในเรดาร์นะครับ ข้างหน้าเราเลย อยู่ทางขวานิดหน่อยนะครับ น่าจะต่ำมากนะ เออยิงมาปืนมาด้วย โอ้ my god ครับผมยิง missile ไปครับ Fox 3 นะ
แต่ดูเหมือนว่าฮอมันจะบินต่ำจน missile มัน track ไม่ได้เนาะ
Pontiac 1, tally triple A at bullseye 299 for 50.
เจอฮอแล้วครับ อยู่ตรงซ้ายทางซ้าย แต่เหมือนว่ากำลังจะตกละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังม้วนไปเผด็จศึกมันด้วย Sidewinder นะครับ ยิงไปแล้วครับ แต่ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วฮอเข้าต้นไม้ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ ตอนนี้ครับเหลือ AMRAAM 1ลูกกับ Sidewinder อีก1ลูกนะครับ กำลังจะม้วนกลับไปเอามันอีกรอบนะครับ ก่อนที่กลับฐานแบบจริงๆละ ตอนนี้ล็อกได้แล้วครับ แล้วก็ไปแล้วครับ Fox 2 ยิงไปแล้วครับจังหวะนี้ ไม่โดนครับ flare มาพอดี เอ้ยแต่ตะกี้ไม่น่าใช่ AMRAAM ตะกี้น่าจะเป็น Sidewinder นะครับ เราน่าจะยังเหลืออยู่
Pontiac 1, in from the northeast, engaging armor at bulls 295 for 40.
ลำนี้ กิน missile ผมไปเยอะมากนะครับ
Pontiac 2, kill armor at bullseye 307 for 45.
เอา แล้วก็ระเบิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
Pontiac 1, tally SAM at bullseye 311 for 50.
ยังไม่ได้ โดนด้วยซ้ำ เหมือนจะขับไปผิดเองเนาะ น่าจะบินชนต้นไม้นะครับเมื่อกี้ โอเคนะครับสำหรับ mission นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ
Pontiac 1,
ก็ตอนนี้ก็
307 for 40
น่าจะบินหลบ SAM แล้วก็กลับฐานอย่างปลอดภัยนะครับ
5,000. Pontiac 1, tally artillery at bulls 294 for 50.
ตอนนี้ก็
บินผ่านแซมมาสักระยะหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่ในระยะที่ปลอดภัยแล้วนะครับนะ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับนะสำหรับช่อง Silver Reaper นี้นะครับนะ ขอบคุณมากครับ